สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์ สืบพงษ์ภิญโญ ม หนึ่งทับเก้า เลขที่ สิบ อาชีพที่อาจจะมีในอนาคตแต่ยังไม่มีในตอนนี้ ในความคิดของผมก็คือ ผู้ออกแบบและให้คำปรึกษาต่างๆเกี่ยวกับ รถยนต์ที่สามารถลอยได้หรือเครื่องจักรที่สามารถลอยได้ และให้คำปรึกษาต่างๆ วาดโครงสร้าง ทดสอบ และพัฒนาให้มีความปลอดภัยถึงที่สุด และเหมาะกับสภาพแวดล้อมในปัจจุบันของโลก ในปัจจุบันบางบริษัทก็ได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อลดปัญหาทางจราจร แต่ก็ยังมีขีดจำกัดที่โลกยังไม่สามารถใช้ได้อยู่ หรือบางประเทศที่ไม่สามารถใช้ได้ สภาพแวดล้อมที่ยังไม่เอื้ออำนวย เพราะว่ามีตึกรางบ้านช่องเต็มไปมากมาย เลยไม่สามารถทำให้มันใช้ได้ แต่ในอนาคตอาจจะมีการเอาออกมาใช้ได้ครับ